กับ Music Operation Room นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการ Set up Pro Tools เบื้องต้นสำหรับผู้ที่เริ่มใช้ Pro Tools เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นยังไงลองมาติดตามกันดูครับ ครับหลังจากที่เรา install ซอฟต์แวร์ Pro Tools เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมถึง Driver ซึ่งวันนี้เราใช้ Soundcard Focusrite Scarlett 18i20 Gen 3 นะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมเป็นครั้งแรกจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการ cancel ก่อนนะครับสำหรับครั้งแรก จากนั้นให้เราไปที่เมนู Setup นะครับ ให้เลือก Playback Engine ครับทำการเลือก Playback Engine ใหม่เป็น Soundcard ที่เราติดตั้งครับ ในที่นี้เราใช้ Soundcard Scarlett 18i20 นะครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ หลังจากที่โปรแกรมได้ทำการเลือก Soundcard เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ครับ Create New นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาดู Setup ที่อยู่ใน Dashboard นะครับ เราจะเห็น Local Storage Section นะครับ แล้วก็มี Collaboration and Cloud Backup Project อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ใช้บนอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ Create from Template อันนี้ถ้าเรามี template ที่เรา set up เรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้เมนูนี้ได้นะครับ ถัดมาด้านล่างครับ เราจะเห็นว่า File Type คลิกเข้าไปจะให้เลือกอยู่ 2 อย่างนะครับ คือ BWF หรือจุด wave นั่นเองนะครับ แล้วก็ AIFF ตรงนี้ให้เลือก BWF นะครับ หรือ Wave File เพราะว่า Pro Tools ไม่ทำการ process audio บน File Type AIFF แล้วนะครับ แล้วก็ให้เลือก Symbol Rate ปัจจุบันเราใช้ Symbol Rate 48 kHz นะครับ 96 หรือ 192 ตรงนี้ผมขอเลือกเป็น 48 kHz นะครับ มาถึงตรงส่วนของ Bit Depth นะครับ ผมจะเลือกเป็น 32 bit floating point คือให้ทำงานที่ 32 บิต ไฟล์ของ Wave จะทำงานที่ 32 บิตนะครับสำหรับการ setup ครั้งแรกเนี่ย I/O setting ผมจะเลือกเป็น Stereo Mix แล้วก็ Interleave ผมจะเลือก On ตรงนี้จะมีผลในการที่เราจะใช้ไฟล์ที่เป็นไฟล์ Stereo นะครับ หรือเป็นไฟล์ multi ต่างๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ Pro Tools Ultimate นะครับ แล้วก็ Prompt for Location ตรงนี้ให้เลือก Hard Disk หรือตำแหน่งที่เราจะไปจัดเก็บไฟล์ได้นะครับ แต่ถ้าเราเลือก Location เครื่องจะจัดเก็บโปรเจกต์นี้ตาม Location ที่เราตั้งไว้นะครับ จากนั้นให้คลิก Create ครับ ตรงนี้ผมเลือกไว้ที่ Desktop ใน Pro Tools ก็จะมีหน้าต่างอยู่ 2 หน้าต่างหลักๆ ก็คือหน้าต่าง Edit นะครับ กับหน้าต่าง Mix ส่วน Transport Bar ที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ผมทำการปิดแล้วให้เรามาดูเครื่องหมายวงกลมนะครับ ที่มีสามเหลี่ยมอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกโชว์ทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกปิด Universal นะครับ เพราะว่าไม่ได้จำเป็นต้องใช้งานในหน้าต่างนี้สักเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้เรามาดูด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือเราจะเห็นว่ามี 4 โหมดด้วยกัน ตรงนี้คือโหมดการทำงานของ Pro Tools นะครับ จะมี Shuffle Mode มี Spot Mode Slip Mode Grid Mode ใน Grid Mode จะมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมครับ คลิกเข้าไปดูนะครับสำหรับคนที่ใช้ Pro Tools ในการทำ Sequence หรือบันทึกเสียง บางครั้งเวลาเราจะ Copy ไฟล์นะครับ ที่ไม่ได้อยู่บน Timeline ของ Bar Beat การ Copy ไฟล์เวลาเราอยู่ใน Grid Mode นะครับ จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะผิดพลาดได้ง่าย เรา จึงเลือก Real Grid เพราะว่าเวลาเรา Copy ไฟล์ไปในบาร์อื่น มันจะทำการ Copy โดยยึดตำแหน่งของ bar beat เดิมเป็นหลักนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับ เรามาดูตรง Transport นะครับผมตรงนี้ผมจะเลือกเป็น bar beat นะครับ แล้วก็ความละเอียดของ bar beat ผมจะเลือกเป็น1/32 โน้ตนะครับ ตรง Time Code เนี่ยผมจะเลือกเป็น1/2 เฟรมนะครับ เหตุผลที่เลือก1/2 เฟรมนะครับ เพราะว่าไฟล์ของภาพที่อิงจากเครื่อง Betacam นะครับ 1 เฟรมจะมีทั้งหมด 2 ภาพ ผมพยายามจะอิงจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เราเลือก Timeline ให้โชว์เป็น bar beat นะครับ เสร็จแล้วเลือก Show Sub Counter ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น Time Code ทีนี้เราไล่มาดูด้านล่างนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วมีลูกศรสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ ให้เราทำการปิดเมนูที่เราไม่ได้ใช้งานจริงๆออกนะครับ อย่างเช่น Millisec Time Code หรือ Sample นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ และทีนี้เราจะทำการใช้งาน shortcut ที่อยู่บน Pro Tools ในหน้า Edit ได้ เราต้องเลือกติ๊กไฮไลท์ตรงนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องหมาย A กับ Z ติ๊กตรงนี้นะครับ เป็น Edit Keyboard Focus ให้เป็นสีเหลือง เท่านี้เราก็จะได้หน้า Edit ที่สมบูรณ์นะครับทำการขยายหน้า Edit นะครับ ให้เต็มพื้นที่จอ ทีนี้ต่อมานะครับ ให้กด Command เท่ากับนะครับสำหรับคนที่ใช้ PC กด Control เท่ากับนะครับ เป็นการเลือกหน้าต่าง Mix นะครับจากนั้นขยายหน้าต่าง Mix ให้เต็มจอนะครับ ให้เราไปที่เมนู Setup อีกครั้งครับ ให้เราเลือก Preference เลือก Display นะครับ Organize Plugin Menu by นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็น Category and Manufacturer นะครับ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะจดจำ plugin ได้ว่าอยู่โหมดไหน บางครั้งเราจำยี่ห้อนะครับ ตรงนี้จะโชว์ทั้ง 2 อย่างเลย Organize Track IO Menu by นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็น by type แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ ตรง Color Code ให้เราติ๊ก Always Display Marker Color จากนั้นด้านล่างนะครับ Default Clip Color Coding นะครับ ให้เราเลือก Track Color นะครับ ตรงนี้จะทำให้สีของ Regions ที่อยู่ใน track นั้นๆ จะตรงกับสีของ track ที่เราทำ color tag ไว้นะครับ ในส่วนของ Operation นะครับ Operation ผมจะเลือกติ๊กเพิ่มแค่ Automatic Create New Playlist when Loop Recording นะครับ ฟังก์ชันนี้จะใช้สำหรับการอัดแล้ว loop ไปเรื่อยๆ อย่างเช่นเวลาเราอัดร้อง หรือเราอัดกีตาร์โซโล่หรืออาจจะอัดกีตาร์ rhythm บางครั้งในการทำ overdub เราไม่อยากไปกดอัด 2 ครั้งอาจจะใช้ playlist ได้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาหรือสะดวกสำหรับคนที่ทำงานคนเดียวนะครับ ต่อมาไปดูที่หน้า mixing นะครับ เมนู Setup นะครับ ผมจะติ๊ก Send Pan Default to Follow Main Pan นะครับ ตรงนี้มีประโยชน์มากๆทีเดียวสำหรับการ Send Effect นะครับ มันจะทำการ pan ตำแหน่งเดียวกับ pan ของ fader นะครับ ต่อมาครับ Default Eq โดยส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็น Eq ที่มากับ Pro Tools นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น Eq 3 นะครับ 7 band Default Dynamic ผมก็จะเลือกเป็น Dynamic 3 Compressor Limiter นะครับ โดยส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็นแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ต่อมาไปดูที่หน้า Processing นะครับ โดยส่วนใหญ่โปรแกรม Pro Tools จะตั้ง TC/E ไว้ที่ Avid Time Shift ซึ่งจริงๆ เวลาเราทำ Time Stretch นะครับ เสียงจะเหมือน Symbol Rate มันเพี้ยนนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกใช้เป็น Avid TC/E เลยนะครับ หน้า Import นะครับ ผมจะเลือก Convert Clip File to Section Format หลังจากเรา Set up Preference Pro Tools เรียบร้อยแล้วเราก็คลิกโอเคนะครับ Pro Tools จะทำการ Save Preference ของเรา ทีนี้มาถึงส่วนที่ 2 ในการ Set up นะครับ ผมจะแนะนำให้ทุกคนเลือก Set up Section นะครับ โดยปกติ Section Start ผมจะเลือกเป็น 1 ชั่วโมงนะครับ เหตุผลเพราะว่าบางครั้งเพลงบางทีต้องไป sync กับวิดีโอ เราสามารถบอก Time Code ได้เลยว่า frame rate ของเราใช้เท่าไหร่ แล้วก็ Section Start เรา Start ที่เท่าไหร่ แล้วก็ Section Length นะครับ Pro Tools กำหนดให้ 24 ชั่วโมงเป็นมากที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกแค่น้อยที่สุดของ Pro Tools 6 ชั่วโมงนะครับ Time Code Rate นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกตั้งเป็น PAL ไว้ก่อนนะครับ เป็น 25 เฟรม บางครั้งเราอาจจะต้องทำงานกับไฟล์วิดีโอ เวลา Export ไปแล้ว บางครั้งเพลงเราจะสั้นกว่าวิดีโอ บางครั้งมันก็มีปัญหานี้เกิดขึ้นนะครับ ผมก็จะเลือกตั้งเป็น PAL ไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดรู้ว่าปลายทางเป็นอะไรเราก็มาเลือกตั้ง frame rate ได้นะครับ เพราะว่า Pro Tools เวอร์ชันใหม่สามารถตั้งได้ถึง 120 เฟรม drop นะครับ ต่อมานะครับ Pan Deep ส่วนใหญ่ผมจะเลือกตั้งที่ลบ 4.5 เดซิเบลนะครับ ที่ผมเลือกลบ 4.5 เดซิเบลเพราะว่าผมอิงจากบอร์ดมาตรฐานของ SSL นะครับ SSL ใช้ค่า pan law ที่ลบ 4.5 เป็นหลักนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้ค่าเดียวกับ SSL Console นะครับ ให้เรามาดูที่ Option นะครับ โดยส่วนใหญ่ผมจะตั้ง Link Track and Edit Selection ไว้ เวลาเรา select region ใน track ตัว track จะถูก select ไปด้วยอัตโนมัติ ใน Option จะมีอีก 2 ส่วนนะครับ ที่เราควรจะ set up อันดับแรกก็คือ Quick Punch นะครับ แล้วก็ Loop Playback แต่ถ้าเราจะทำการ Loop Record เมื่อไหร่ให้เราเปลี่ยนโหมดที่ Option ให้เป็น Loop Record นะครับ จากนั้นให้เราทำการ Create Click Track นะครับ ให้คุณไปที่เมนู Track นะครับ ให้เลือกด้านล่างสุดจะเห็นคำว่า Create Click Track นะครับ โดยส่วนใหญ่ผมจะเลือก Send นะครับ ไปที่ Output ที่จะไป Live Room นะครับสำหรับ Scarlett 18 i20 นี่ Live Room ผมส่ง 1 คู่แล้วกันนะครับ คือ Output 90 นะครับ แล้วก็เลือก Pre นะครับ แล้วก็เลือก 0 Decibel Click Track ผมก็จะเลือกเป็น -10 ทำแบบนี้เพื่อผมสามารถส่งสัญญาณคลิกไปให้นักร้องนักดนตรีที่อยู่ใน Live Room ได้อิสระระหว่างเรากับนักดนตรีนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเปลี่ยนเสียงคลิก นะครับ ใครจะเอาเสียงคลิกที่ผมชอบไปใช้ก็ได้นะครับ ไม่มี ลิขสิทธิ์ใดๆนะครับ ผมชอบเสียงคลิกที่ค่อนข้างเพราะๆหน่อย ฟังดูบิดโน้ตดนตรีดีครับ ทีนี้เรามาดูด้านล่างครับ ตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วมีลูกศรปักหัวลงนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกเปิด Heat Eq Curve Delay Compensation นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากติดตามผลงานจาก Music Operation Room นะครับ เราจะมีเนื้อหาดีๆ แบบนี้มาแบ่งปันทั้งประสบการณ์แล้วก็ความรู้นะครับ ยังไงฝากติดตามด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับสำหรับคนที่ใช้ Pro Tools ติดตามคลิปต่อไปได้นะครับ